สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Vip tammada นะครับ ช่อง Vip tammada ก็จะมานำเสนอ ฮานอยกาชาดนะครับ ฮานอยกาชาดของวันที่เก้านะครับวันนี้ก็เป็นวันจันทร์นะครับสีเหลืองสีเหลืองนำโชคนำสิ่งดีๆให้ทุกๆท่านนะครับฮานอยก็คือเลขจากประเทศเวียดนามนะจะมีให้ชมทุกๆวันทุกๆวันเลยนะครับช่อง Vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงทุกวันทุกวันเช่นเดียวกันนะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ อ่านะครับก็จะมาวางเลขให้ท่านผู้ชมได้ลุ้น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 นะครับ อ่าครับอ่า อ่าจดไปนะครับจดไปนะ ไม่ต้องจดมานะ นะครับจดไปเลยครับ หกกับเจ็ดนะครับหกกับเจ็ด หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดนะครับหนึ่งสองสามสามตัดออกนะครับใครชอบสามก็สามใส่ด้วยนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดนะครับ วินหนึ่งสองสี่ห้าหกเจ็ดนะครับ นี่ยุงอยู่ตัวหนึ่งมันกวนอยู่นี่บินไปบินมาไม่ยอมจับที่ไหนสักที่เลยมันกลัวมันตาย อย่างนี้มันก็อดกินเลือดข้าพเจ้าดิ ใช่ไหม อดกินเลือดเลย เดี๋ยววันหลังจะเอาเลือดใส่ถุงมาห้อยไว้ให้มันกิน ใส่ถุงเล็กๆหรือไม่งั้นก็ไปซื้อเลือดที่โรงพยาบาลที่เป็นแพ็คอะ ก็ เจาะรูแล้ววางไว้ให้มันกิน เอาจดไปนะครับ <laughs> ไม่ต้องมาฟังเรื่องไร้สาระเด้อ <laughs> นะครับขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีครับ สวัสดีครับ